ราวที่หลายภาคส่วนให้ความสำคัญนะคะ
ใช่ครับผม
อย่างในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เขามีการขับเคลื่อนในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะ มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้เพื่อจะให้แม่ฮ่องสอนนั้นเป็นเซฟซิตี้เป็นเมืองปลอดภัยในอนาคตค่ะ ที่ถนนสายบริบาลเมืองสุขอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทางด้านของนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อจะสร้างความปลอดภัยแล้วก็เป็นการปลูกจิตสำนึกการใช้รถใช้ถนนและบังคับใช้กฎหมายตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร่วมกิจกรรมและมีการปล่อยขบวนรถรณรงค์ลดอุบัติเหตุการตีเส้นชะลอความเร็วก่อนถึงทางข้ามการจัดทำเครื่องหมายจราจรบนพื้นผิวถนนให้มีความชัดเจนจัดทำป้ายเตือนแล้วก็ป้ายสัญลักษณ์ให้ผู้ขับขี่และผู้ข้ามถนนเห็นได้อย่างชัดเจนเพื่อความปลอดภัยทางผู้ใช้รถใช้ถนนและมีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะบริเวณทางเดินด้วยค่ะ